Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm on.
เก็บผักกระสังพี่น้องผักกระสังผักกระสังที่ไปพัดน้ำมันหอยค่ะพี่น้องขาเห็นบอกค่ะงามขนาดเลยเนาะเก็บโอ้ยเสียงวัดไหมเพิ่นเทศอีหยังเนาะ มื่นวันพระเฮือบ่ ฮู้จังใด โอ้ย ลำใหญ่ลำใหญ่ท้ายคลิปกับเสียงพระเทศเด้อพี่น้อง โอ้ย ต้นนี้เก็บไปแล้ว มาลองมาแหลงเก็บไปแล้วเด้อต้นนี่พี่น้องเอ้ย ฟังเพิ่นเทศน์อิหยังบ่อยู่วัด ผักกระสังของเราเก็บมาแล้วกะ สีล่างเนาะพี่น้องผัด ผัดผัดน้ำมันหอยเนาะ คือสีแซ่บเนาะพี่น้องเนาะสมุนไพรอยู่ในบ้านเด้อพี่น้อง เป็นมะขะอวบขนาดเลยนี่ ผักกระสัง เดี๋ยวล้างกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิผัดให้เบิ่ง ล้างเสร็จแล้ว ล้างเสร็จแล้วเนาะอืม เดี๋ยวเราก็จะผัด เนาะพี่น้องอืมล้างเสร็จแล้ว เป็นจังซี่แหละผักกระสังเนาะ อวบคักอวบแน่เบิ่งก้านมัน อืม หลายเนาะ กินบ่ทันพี่น้องเอ้ยแก่ถึงเบิดเนาะแต่ว่ามื้อนี้สิผัด ผัดผักกระสัง ใส่อิหยังดีบ่ใส่หยังเนาะผัดเปล่าๆตำพริกกระเทียมเนาะผัดไฟแดงเนาะพี่น้องค่ะไป รอกินเด้อพี่น้องเก็บบักพริก เอาบักพริกไป ตำ เอาไปตำน้ำเนาะพี่น้องตำใส่พริกน้ำเพราะว่า SL มากินเผ็ด ก็ต้องตำเนาะ พริกปลูกเองต้นนี้ดกขนาดเลยต้นน้อยๆเนาะ เก็บเลย เก็บบักพริก บักพริก ใส่นี่ไว้เนาะ โหระพาเสียบไว้ นี่ก็ไว้ เนาะปลูกไปกินเองพี่น้องเอ้ย ต้นน้อยๆนึงมันสิไปบ้านเก่าแล้วเนาะ จะนั่นแน่ก็มีเนาะ มาบ้านก็ ปล่อยให้มันเกิดแบบเคสเทศพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ หืม หน่วยแดงก็มีอยู่ในในแต่ว่าบ่ทันดกเนาะหัวก็ใหญ่พี่น้อง อืม ปลูกไว้ข้าวเดียวก็ได้กินเด้อพี่น้องเอ้ย กระเทียมออกนอแล้วพี่น้อง สามจีบโหลดเนาะ เดี๋ยวไปหาเก็บอีกก่อน <laughs> ตับ <laughs> สิถ่ายคลิปจักหน่อยกับเสียงเสียงเสียงทางวัดจักกะหยังมื้ออื่นวันพระอีกบ่พี่น้องวันพระคือดูแท้ อืม อืมนั่งเศร้ามีแห้งกันพี่น้องฮ้อน เดี๋ยวสิไปพัดอ่าน้ำมันหอยเพราะว่าเก็บไว้ก่อนเนาะมันมันแต่เว้นอยู่บ่ทันได้เดี๋ยวคันพัดแล้วมันต้อง กินฮ้อนๆเนาะมันก็สิแซ่บปานน้ำบ่พี่น้องเอ๊ะเดี๋ยวก็เปิดพัดมังกั้งออกมาสวัสดีพี่น้องก่อนจักหน่อยเนาะเออแต่ยินเสียงพระเนาะก็ฟังฟังเอาเด้อพี่น้องค่ะ สเต็กคอหมูย่างของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เนาะอีกจักหน่อยบ่อืม มักไว้เด้อค่ะนุ่มแซ่บ คนบ่มีแขวก็กินได้เด้อ เสร็จแล้วพี่น้อง ผัดไฟแดงแต่ว่า ใส่มาหมูเข้าไปนำเพราะว่ามันมีอยู่ตอนนึงในตู้เย็นมักไว้เลย หั่นผัดไฟแดงเลยเนาะใส่ใส่มาหมูนำเนาะ สับสับไป สับไป สองอย่าง เปียเปีย กินบ่เบิดเด้อค่ะผู้เดียวมาซอยกินเด้อพี่น้อง อืมบ่ทันซิมเด้อนี่ค่ะเนาะตำกระเทียมตำพริก ผงชูรสน้ำปลาใส่เข้าไปยังไม่ใส่แต่รสดีเออกะ ซับหอยนางรมเนาะพี่น้อง เอาไปละค่ะบ่กินให้เบิ่งคือเก่าละเฮ็ด พ่อให้พี่น้องน้ำลายไหลน้ำจักน้อยเนาะอืม ฮ้อนแล้วค่ะพี่น้องอืม เนาะ อืม ฮ้อนคันเฮ็ด เฮ็ดในครัวคือสิบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย อืมปิดไว้พี่น้องครัว อืม ครัวฝรั่งอืมปิดไว้เนาะอืม คุมไว้เลยพี่น้องฝุ่นมันหลายเนาะอยู่เมืองไทยเนาะ อืมว่าน้ำบ่อืม อืม ปิดไฟกับมืดตึ๊บเนาะถอยหลังถอยทับเนาะ อืม ให้ชมบรรยากาศหลังบ้านเหน่งก็ ออกหน่ออีกแล้วเหน่ง หน่อไม้ อ่าเน็ตแหนงเน็ตแหนงเน็ตแหนง โอ้โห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  พัดพัดพัดพี่น้อง จังหน่อยเนาะ ผัดสดๆเลยบ่ได้ลวกเนาะพี่น้องมันก็เลย อยากออกจะเป็นสีนี่จักหน่อยเนาะวันซิมเลยพี่น้องค่ะอืม อืม นี่ผัดผัดผักบุ้งไฟแดง แต่ว่าบ่แม่นผักบุ้งเด้อเออกระสังเด้อพี่น้องใส่ตับมันสั่นใส่ตับมันใส่มามใส่มามเนาะนี่ค่ะพี่น้องคะเห็นบ่
Deep in the shadows,
บอกให้แล้ว
I know it's hard
เอาละ ตามนี้แหละค่ะพี่น้องไปแล้ว เด้อค่ะมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้
to put one foot in front of the other.
SL life style เพียงคำนี้เด้อพี่น้องค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ
Ah, so far as the echo,
จ้าพี่น้องค่ะบ๊ายบาย
where do we start? You can learn to discover a million stars here in the